สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยเนาะครับเนาะกับบ่าว Hin Channel เนาะครับเนาะมื้อนี้ก็มาเฮ็ดน้ำพริกเห็ดตะไคร้เนาะครับเนาะ ก็ มื้อนี้รู้สึกว่าอยากกินน้ำพริกเห็ดตะไคร้เนาะครับเนาะเห็ดตะไคร้นี่ก็เป็นเห็ดตะไคร้ที่เก็บมาไว้ตั้งแต่ช่วงหน้าฝนเนาะครับเนาะก็เอามา อ่านึ่งแล้วก็เอาเข้าช่องฟรีซไว้เนาะครับเนาะ ก็มื้อนี้ก็คิดอยากนะครับน้ำพริกเห็ดตะไคร้เนาะ ก็ขั้นตอนแรกนะครับเนาะก็นำพริกนำอิหยังมาจี่ก่อนเนาะครับเนาะ พริก กระเทียมเนาะครับเนาะมาจี่แล้วก็หอมแดงเนาะครับเนาะคั่วให้ไหม้เนาะครับเนาะแล้วก็นำเห็ด มาคั่วให้แบบ ให้เขาไหม้เนาะครับให้มีกลิ่นหอมเนาะครับเราก็เอามาหั่นนะครับ ตำให้ละเอียดเข้ากันเนาะครับเนาะ ก็ส่วนผสมก็สิมี ชูรส น้ำปลา ปลาร้าหน่อยหนึ่งแล้วก็ รสดีหน่อยหนึ่งนะครับเนาะก็เฮ็ดได้แล้วก็หน้าตาก็ก็มาเป็นประมาณนี้เนาะครับเนาะ